สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับบทที่ 3 นะคะ หน่วยที่ 3 ก็คือการติดตั้งเครื่องมือในการเขียนโปรแกรมบนมาตรฐานเปิดค่ะ เราจะมาสอนการลงโปรแกรม App Server นะคะ อันนี้เราดาวน์โหลดมาจากเว็บของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงเครื่องกันค่ะ ไปที่ดาวน์โหลดนะคะ อันนี้ ให้เรา double click ไปนะคะ เลือก yes ค่ะ กด next ค่ะ กด I agree ค่ะ อันนี้ก็ next ไปนะคะ อันนี้ก็ติ๊กทั้ง 4 อันเลยค่ะ กด next อันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย แล้วกด next อันนี้รหัสผ่านนะคะ เราจะตั้งเป็น อันนี้แล้วแต่เรานะคะ แต่ว่าต้องจำให้ได้ด้วย เสร็จแล้วก็ install เลยค่ะ ใช้เวลาพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนมันใกล้เสร็จแล้วดีกว่าค่ะ นี่ก็ใกล้เต็มแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ finish ได้เลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าตัวที่เราลงเนี่ยมันพร้อมใช้งานหรือเปล่า ก็เข้าไปที่ Google Chrome นะคะ พิมพ์ว่า 127.0.0.1 ค่ะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าตัวที่เราลงเมื่อกี้นะคะ มันพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ก็กดปิดไปเลยค่ะ ต่อมาเราจะมาลงตัว Notepad นะคะ ก็อันนี้เราโหลดมาลงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำการลง ก็ตอนแรกก็คลิกเข้าไปค่ะ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะคะ อย่างเช่น ภาษาไทยก็ใช้ได้ นี่ กดโอเค กดต่อไปนะคะ ตกลง อันนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ก็อันนี้แหละ แล้วก็ต่อไป อันนี้เราก็ติ๊กประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ต่อไป อันนี้ให้เราคลิกว่า create shortcut on desktop นะคะ ให้มันอยู่หน้า desktop ติดตั้งค่ะ อันนี้ติดตั้งค่อนข้างไวนะคะ แล้วก็เสร็จสิ้นค่ะ หน้าโปรแกรมอันนี้คือโปรแกรมที่เราเคยลงมาแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นงานที่เราเคยทำไว้นะคะ แล้วแต่เครื่องนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าตัวที่เราลงไว้อยู่ตรงไหนนะคะ เราสามารถที่จะคลิกตรง Start ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ย มันจะอยู่อันแรกๆเลย ถ้าเราสมมติว่าเราเพิ่งลงนะคะ ส่วนถ้าเราลงไปนานแล้วเราก็เลื่อนหาก็ได้ค่ะ มันอยู่ตรงตัว N เห็นไหมคะ หรือว่าถ้าเรานี่เราก็พิมพ์หา Notepad มันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็คือเมื่อกี้ตอนที่เราลงอะเราลงไว้ตรง Desktop มันก็จะขึ้นตรง Desktop เห็นไหมคะ เราสามารถกดใช้งานได้เลย นี่ ก็เป็นอันจบการสอนการลงโปรแกรม 2 โปรแกรมนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ